ก็สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องข่าวสารวงการมวยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องแรกครับนั่นก็คือเจ้านนท์ครับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยนะครับหลังจากได้แชมป์จาก 3A นะครับเจ้าตัวก็เผยแล้วนะครับว่าพร้อมป้องกันแชมป์กับทุกคนนะครับเรียกได้ว่าพิกัดเดียวกันนี่แกพร้อมสู้ทุกคนนะครับซึ่งแกก็บอกยอมรับนะครับว่าเพิ่งอาจจะเป็นน้องใหม่อยู่ก็จริงครับแต่ก็จะพยายามพัฒนาฝีมือครับไม่ว่า 3A นะครับอยากแก้มืออีกครั้งนะครับแกก็ยินดีนะครับขอแค่มีรายการนะครับเพราะแกก็มีลูกน้อยนะครับมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะครับนี่ก็คือเจ้าพระจันทร์ฉายนะครับพร้อมนะครับพร้อมเจอทุกคนไม่ว่าจะเจอกับโยธินแกก็พร้อมเจอนะครับ ไม่ว่าจะรูปแบบ5ยกหรือ3ยกในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับขอแค่น้ำหนักลงตัวครับน้ำหนักลงตัวกันนะครับแกพร้อมชกหมดครับพระจันทร์ฉายชั่วโมงนี้แกไม่เลือกครับแม้แต่กับคมเพชรอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับไม่เกี่ยงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกนักชกนะครับที่ เรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ @tig24 ครับ @tig24 นะครับครบเครื่องเรื่องกีฬาข่าวสารวงการมวยครบจบที่เดียวครับฝากไว้ด้วยครับ ก็แฟนมวยไม่ต้องห่วงครับสำหรับคู่ตะวันฉายและสิทธิชัยครับวันที่27นี้นะครับได้รู้แน่นอนครับว่าใครแพ้ใครชนะตะวันฉายจะแพ้น็อกจริงอย่างที่ข่าวลือออกมาหรือเปล่าครับ27นี้ครับ รอดูนะครับแต่เจ้าสิทธิชัยนี่ก็เผยนะครับว่าอนาคตอยากมีโอกาสชิงแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพสักครั้งนะครับในรุ่นเดียวกันกับเพชรมรกตนี่แหละครับก็ถือว่าใฝ่ฝันนะครับแชมป์วันนี่ใครๆก็อยากเป็นนะครับก็ต้องรอดูครับว่า วันที่27นี้เขาจะผ่านตะวันฉายได้ไหมจะชนะน็อกแบบที่ โลกโซเชียลลงหรือเปล่าครับส่วนตะวันฉายนี่แกก็ตั้งเป้าไว้เหมือนกันนะครับตะวันฉายก็ ตั้งเป้าไว้อยากชิงกับเพชรมรกตนะครับรุ่นหนึ่งแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็กับน้องโอนะครับก็ถือว่า ตั้งเป้าหมายไว้2รุ่นนะครับส่วนรุ่นใหญ่ที่ปล่อยขึ้นมานี่รู้สึกว่าจะมีแต่ของแข็งๆครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอนสิทธิชัยแล้วก็เพชรมรกตกับล้วนแต่แข็งๆทั้งนั้นครับก็ต้องรอดูวันที่27นี้ครับใครชนะนี่ ถ้ามีโอกาสอาจจะได้ไปชิงกับเพชรมรกตก็ได้ครับเพราะเพชรมรกตก็หยุดไปนาน หรืออาจจะมาเจอกับซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆก่อนก็ได้นะครับก็ต้องรอดูรอติดตามนะครับว่า คู่นี้ผลของคู่นี้จะเป็นยังไงครับแล้วโปรแกรมการ วางแผนต่อไปจะไปเจอกับใครนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับครบเครื่องเรื่องกีฬาข่าวสารวงการกีฬานะครับครบจบที่เดียวครับฝากไว้ด้วยครับ @tig24 ครับ @tig24 นะครับจำไว้ให้แม่นครับครบจบที่เดียวฝากไว้ด้วยครับและก็อีกหนึ่งข่าวครับซุปเปอร์บอนครับบัญชาเมฆครับก็ พร้อมเจอกับทุกคนครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์บอนนะครับล่าสุดนี้ก็เห็นตามโลกโซเชียลนะครับว่าพี่บัวขาวนี่ก็บอกแล้วนะครับว่าซุปเปอร์บอนนี่พร้อมเจอทุกคนมั่นใจว่าสู้ได้ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิชัยตะวันฉายหรือเพชรมรกตนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี่ก็รื้อเวทีมานานครับไม่ได้ชกนานครับชกไฟล่าสุดก็ชนะสิทธิชัยนะครับโอ้โหก็หลายเดือนแล้วล่ะครับ ก็ถือว่า ชั่วโมงนี้นี่ใครก็ได้ครับผมมองว่าในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่ซุปเปอร์บอนไม่ได้เสียเปรียบใครเลยครับเพราะถือว่ารูปร่างสรีระดีครับฝีมือนี่การผ่านมวยนี่โอ้โหโชคโชนครับสิทธิชัยนี่ก็เจอกันล่าสุดนี่ก็แพ้มาแล้วนะครับวันนั้นสิทธิชัยดูจะช้าๆซุปเปอร์บอนนี่รู้สึกว่าเร็วกว่าแม่นกว่าด้วยครับ หลายคนคิดนะครับอยากให้ซุปเปอร์บอนเจอกับตะวันฉายนะครับแต่ก่อนอยากให้ซุปเปอร์บอนเจอกับตะวันฉายก็ต้องรอดูครับว่าตะวันฉายจะผ่านสิทธิชัยได้ไหม ถ้าผ่านสิทธิชัยได้ค่อยมาเจอกับซุปเปอร์บอนแต่ถ้ามาเจอกับซุปเปอร์บอนนี่ผมบอกเลยครับว่า น่าดูอีกหนึ่งคู่ครับ หรือจะเป็นซุปเปอร์บอนเจอกับเพชรมรกตก็ได้ครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเส้นทางของซุปเปอร์บอนจะได้เจอผู้ชนะระหว่างสิทธิชัยกับตะวันฉายหรือจะ ไปเจอกับเพชรมรกตเลยอันนี้ก็ต้องรอดูทางวันนะครับเขาจะ ว่าเขาจะทำยังไงนะครับเขาจะมีแผนมีโครงการว่ายังไงแต่นี่แหละครับเจ้าซุปเปอร์บอนนี่ก็ พร้อมเจอทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นตะวันฉาย ก็ได้ครับสิทธิชัยอีกทีก็ดีครับเพชรมรกตสักครั้งก็ได้ครับขอแค่มีรายการครับตอนนี้ต้องการที่สุดขอแค่มีรายการขอแค่ได้เคลื่อนไหวร่างกายได้ชกตลอดนะครับซึ่งเรียกว่า มีแต่ ของแข็งๆทั้งนั้นครับไม่ว่าใครจะเจอกับใครผมมองว่าไม่ได้กินกันได้ง่ายๆครับตะวันฉายถึงจะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่กำลังขึ้นมาแต่ก็สรีระร่างกายส่วนสูงแล้วก็น้ำหนัก ฝีมือคิวก็ไม่ได้ว่าเป็นรองรุ่นพี่นะครับเป็นรองก็แค่กระดูกกับประสบการณ์นะครับส่วนที่สิทธิชัยนี่ก็ถือว่าโชคโชนครับเพชรมรกตนี่ก็สูงยาวครับเรียกได้ว่าเขาเป็นแชมป์ด้วยครับอันนี้นี่ก็บอกเลยว่า ไม่ธรรมดาไม่หมูสำหรับซุปเปอร์บอนเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูต้องรอติดตามครับว่า ซุปเปอร์บอนเขาจะได้เจอใครกันแน่นะครับ ไม่แน่ถ้าสิทธิชัยชนะอาจจะสิทธิชัยได้แก้มืออีกครั้งหรือไม่ ถ้าตะวันฉายชนะสิทธิชัยได้แล้วสิทธิชัยมาเจอกับซุปเปอร์บอนก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับเรียกว่าต้องรอติดตามนะครับว่าใครจะได้เจอกับใครผลจะเป็นยังไง27นี้รู้ผลครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ @tag24 ครับ @tag24 นะครับครบเครื่องเรื่องกีฬาข่าวสารวงการมวยนะครับผลกีฬาทุกประเภทครับครบจบที่เดียวครับฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมครับฝากไว้นะครับ